ฟาร์มจตุรงค์ มกจ๊ก หัวใจแทบสลาย สูญเสีย 3 คนรักภายใน 3 วัน 26 สิงหาคม 2022 เกือบตั้งหลักไม่ได้ หลังสูญเสีย 3 คนรักภายใน 3 วัน เปิดอาณาจักรฟาร์มจตุรงค์ มกจ๊ก หวังใช้ชีวิตบั้นปลายที่นี่ แต่หัวใจแทบสลาย เจอมรสุมครั้งใหญ่เละไม่เป็นท่า หลังวงการตลกต้องสูญเสียนักแสดงมากฝีมือ อย่างโป๊งเหน่งเชิญยิ้มไปอย่างไม่มีวันกลับ ซึ่งด้านเพื่อนรักอย่างจตุรงค์ผลบูรณ์ หรือจตุรงค์ มกจ๊ก เพื่อนร่วมวงการตลก คอยสร้างเสียงหัวเราะเฮฮาให้กับแฟนๆทั่วประเทศ ได้โพสต์ไว้อาลัย หลังทราบข่าวเศร้า เมื่อสูญเสียโป๊งเหน่ง ในคืนวันที่ 10 กรกฎาคม อีกทั้งจตุรงค์ยังต้องเจอกับข่าวเศร้าอีกครั้ง วันต่อมาได้โพสต์ความเคลื่อนไหวในอินสตาแกรมเผยข้อความสุดเศร้า เมื่อแม่ยายได้ลาลับจากโลกนี้ไปอย่างสงบ โดยระบุข้อความว่า เศร้า เมื่อวานเพื่อน วันนี้แม่ยาย RIP ทั้งสองคน ก่อนที่เช้าวันต่อมาได้เกิดเรื่องเศร้าขึ้นซ้ำสอง โดยจตุรงค์ได้ระบุข้อความหลังสูญเสียอาอีว่า ข่าวเศร้าซ้ำสอง เมื่อวานแม่ภรรยา เช้านี้เป็นอาอี น้องสาวแท้ๆของแม่ ขอให้ทั้งสองท่านสู่สุคติ RIP ซึ่งหลังจากแชร์โพสต์ไป แฟนๆ และคนบันเทิงร่วมไว้อาลัยในการสูญเสียครั้งนี้เป็นจำนวนมาก และล่าสุดคนในวงการบันเทิงจำนวนไม่น้อย ที่ระยะหลังเลือกเบนชีวิตตัวเอง ไปใช้ชีวิตใกล้ชิดธรรมชาติ ทำไร่ทำนา ปลูกผักทำฟาร์ม เช่นเดียวกับนักแสดงตลก จตุรงค์ มกจ๊ก ที่แม้ระยะหลังจะมีผลงานเบื้องหน้าให้เห็นกันบ้าง แต่ก็ลดจำนวนลงอย่างเห็นได้ชัด นั่นเป็นเพราะเขาใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่ในอาณาจักรฟาร์มของตัวเอง นั่นก็คือฟาร์มปลูกผัก เลี้ยงสัตว์ ที่อำเภอโพธารามราชบุรี จังหวัดบ้านเกิด ล่าสุดยังขยายอาณาจักรด้วยการสร้างครัวลุงรงค์ ร้านอาหารท่ามกลางบรรยากาศท้องทุ่ง เชิญชวนให้คนที่อยากสัมผัสวิถีชีวิตเรียบง่าย เข้าไปสัมผัสของจริงกันแบบใกล้ชิด จตุรงค์ฟาร์ม นับเป็นความฝันชั้นแรกของนักแสดงตลก จตุรงค์ มกจ๊ก ที่เคยคิดไว้ตั้งแต่วัยเด็กแล้วว่า ตนเองอยากทำเกษตรในพื้นที่บ้านเกิดของตัวเอง และยังคิดว่างานด้านเกษตรนั้นจะเป็นอาชีพระยะยาวสำหรับครอบครัว พ่อแม่พี่น้องของตน ฟาร์มเกษตรของจตุรงค์จึงมีทั้งเพาะเห็ด เลี้ยงหมู เลี้ยงปลา เลี้ยงไก่ และล่าสุดกับการเปิดร้านอาหารอยู่ในพื้นที่เดียวกัน เพื่อให้ได้คอนเซปต์บรรยากาศท้องทุ่งและขุนเขา และเรียกว่าเป็นคนบันเทิงอีกคนที่เจอผลกระทบน้ำท่วม ซึ่งกำลังเกิดขึ้นกับหลายจังหวัดในขณะนี้เช่นกันสำหรับจตุรงค์ มกจ๊ก ที่ทำให้ต้องปิดร้านชั่วคราว โดยเผยว่า อยู่ตรงนี้มา 16 ปีไม่เคยเจอแบบนี้เลย เมื่อวานร้านยังเปิดได้ เมื่อเช้าตื่นมาทุกอย่างพังพินาศ เกินกว่าคำบรรยาย มีทางเดียว รอ รอฝนหยุดน้ำลด แล้วค่อยแก้ไขซ่อมแซม ส่วนครัวลุงรงร้านอาหารที่เปิดตามมาเมื่อประมาณกลางปี 60 เป็นร้านอาหารสไตล์ชาวบ้าน มีเมนูทั้งอาหารไทย อาหารป่าหลายๆเมนู อร่อยแบบมีเอกลักษณ์ หาทานไม่ได้จากที่ไหน